โอ้โห นี่หรือบางกอกติด นี่มีมอเตอร์ไซค์พาไปจอดด้วย โอ้ ที่เขาบอกมิจฉาชีพให้ระวังอะเนาะ ก็น่าจะเป็นพวกนี้แหละ ตอนนี้เวลานี่ก็น่าจะต้องวิ่งแล้วแหละ วิ่งดีกว่า วิ่ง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  พอสังเกตอาการเสร็จปุ๊บ เดินกลับมาที่รถ ผมว่าก็มีอาการแล้วแหละ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะออกไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะครับ เข็มแรกฉีดไปเมื่อเดือนอะไรวะ เดี๋ยวดูใบนัด แต่ก่อนที่จะออกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องชาร์จไฟรถก่อนนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ เรานัดฉีดบ่ายโมง ชาร์จแบตไว้สัก ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะ ชาร์จถึงถ้าตอนเที่ยงชั่วโมงครึ่งไปเลย แล้วค่อยออกไป โอเค ตอนนี้แบตเตอรี่ก็มีอยู่สี่ขีดนะครับ ชาร์จประมาณชั่วโมงครึ่งก็น่าจะได้ประมาณ หนึ่งขีด หนึ่งขีด สองขีดนั่นแหละ ว่ากันไป เดี๋ยวมาดูกัน ตามใบนัดของผมนะครับ นี่ก็ นัดฉีดครั้งแรกฉีดไปตอนวันที่ วันที่สองกรกฎาคมนะครับ ที่ฉีดไป แล้วก็เข็มที่สองก็วันนี้ ยี่สิบสี่กันยานะครับ เดี๋ยวต้องออกไปฉีดวัคซีนนะ แต่ตอนนี้ก็รอเวลาสักครู่หนึ่งชาร์จแบตเข้าไปหน่อย จริงๆแล้วแบตสี่ขีดเนี่ยก็ไปกลับก็ได้เนาะ โอเค ตอนนี้ ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ ชาร์จไปชั่วโมงครึ่ง ได้มาหนึ่งขีดตามคาดนะ เปิดแอร์ เดี๋ยวเราต้องเดินทางกันแล้วนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมีเสียงนะตีดตีดตีดเป็นเรื่องปกตินะ ของรถ Fomm one บางคนถ้ารำคาญก็ไปเอาออกได้ ก็มี คนที่เขา รับจ้างทำออกอยู่นะ มีเอาออกอ่ะ เขาก็จะไป เปิดแล้วก็ เหมือนจะ ทำอะไรสักอย่างเนี่ย หรือว่าถอดสาย ลำโพงออกก็ไม่ดังเหมือนกัน แต่ว่าสายเขาน่าจะมีวิธีการทำที่ดีกว่านั้นนะครับ น่าจะเป็นการตัดเซ็นเซอร์ตัวไหนออกไปนะ ถ้าเกิดว่าไป เอา สายลำโพงออกเดี๋ยวมีการเตือนอย่างอื่นเราจะไม่ได้ยินนะ ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากดอนเมืองนะครับ เราจะใช้เวลาการเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะถึงที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ วันนี้ เดินทางไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดของผมด้วยนะ วันนี้ก็ได้เข็มที่สองก็น่าจะปลอดภัยอีกระยะหนึ่งนะ แต่ก็ต้องดูว่าเข็มที่สองเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่า ต้องหาน้ำดื่มเยอะๆ เดี๋ยว น่าจะต้อง แวะซื้อน้ำหรือไม่ก็อะไรสักอย่าง พกน้ำดื่มไปเยอะๆนะครับ ต้องดื่มน้ำตลอดเวลาที่อยู่ที่ ที่เราฉีดวัคซีนอ่ะ แล้วก็จะทำให้ ไม่แพ้เหมือนคราวที่แล้วอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคราวนี้จะแพ้หรือเปล่า มาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวอาจจะมี อ่าบอกด้วยว่าอาการเป็นยังไงนะ โอเคเดินทางมาด้วยกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราแวะซื้อน้ำดื่มที่เซเว่นนี้แล้วกัน นี่เข้าล็อกจอดตรงนี้ น้ำสักหนึ่งขวดก็น่าจะดีปลอดภัยตอนนี้มีอยู่ประมาณครึ่งขวดไม่น่าพอนะจะไปซื้อเพิ่มอีกสักหนึ่งขวดนะครับเดี๋ยวเข้าไปซื้อน้ำในเซเว่นก่อนนะ โอเคตอนนี้ได้น้ำมาอีกหนึ่งขวดแล้วนะครับเลือกน้ำที่มันน่าจะขวดใหญ่ที่สุดนะ ไม่ได้ว่าจะกินยี่ห้อนี้หรอกแต่ว่าเลือกที่มันเจ็ดร้อยมิลลิลิตรขวดใหญ่สุดแล้ว ในไซส์นี้นะมันจะได้ใส่ในกระเป๋าได้นี่ยัดไปในกระเป๋า จะได้ไม่มีปัญหาโอเคเดินทางดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ทันแล้วนะครับ ไปเลย มี message มาให้นะจากทาง เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ หมอพร้อมใช่ไหม หมอพร้อมบอกว่า มี message บอกว่า นัดฉีดวัคซีนวันที่สอง เอ้ยเข็มที่สองศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนะครับ วันที่ยี่สิบสี่ เวลาบ่ายโมงนะตรงต่อเวลาเพื่อลดความแออัด เข้าใช้บริการประตูสอง สาม สี่ เท่านั้น จอดรถใต้ดินฟรี นะฮะเขาบอกอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนะดูไม่ดูไป นำทางที่อะไรนี่ด้วยนะมีลิงก์มาให้ ก็ น่าจะมีมิจฉาชีพแอบอ้างพาไปจอดรถอย่างเงี้ยเยอะเนาะ เพราะว่าที่บางซื่อมีคนมาฉีดวัคซีนเยอะนะแล้วมันก็ทำให้เกิดความแออัดใช่ไหมทำให้ มีมิจฉาชีพที่แบบรับปากว่าจะพาไปจอดรถที่นั่นที่นี่เนาะ ที่จอดค่อนข้างยากนะแต่ก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นปัญหากับรถ Fomm one เราหรือเปล่าแต่ทุกครั้งที่ไปก็สบายๆเลยนะสำหรับการ จอดรถ ในสถานที่จอดที่ที่จอดเต็มนะรถ Fomm one จอดได้แบบสบายๆเลย วิ่งออกจากบ้านมาได้ประมาณ แปดจุดสอง กิโลนะครับ ผมกดรีเซ็ตไมล์ตอนที่ออกจากเซเว่นนะ ตอนนี้แบตที่ชาร์จเอาไว้ หนึ่ง ชั่วโมงก็หายไปแล้วนะครับ เท่ากับเราวิ่งไปประมาณ สิบ กิโลก็หายไปแล้ว แบตที่เราชาร์จไป หนึ่ง ชั่วโมงนะ ได้ สิบ กิโล <laughs> แต่ก็ไม่ซีเรียส เพราะแบตเรายังมีตั้ง สี่ ขีด มันก็สบายๆนะครับในการใช้งานเนาะ ตอนนี้ก็อยู่บนถนนวิภาวดีนะครับ สบายๆ ใช้ความเร็วประมาณ เจ็ดสิบ อ่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วมันจะได้อยู่แค่นี้ไม่ไม่เกิน เจ็ดสิบ วิ่ง เห็นไหม รถมาอยู่ ห้าสิบ แล้ว ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ อยู่ราวๆเนี้ย ไม่เคยได้ถึง เก้าสิบ สักทีบนวิภาวดี รถเยอะนะครับ โอ้โห ขับมาถึงตรงนี้แล้วรถติดนะครับ ตรงอตกนะครับ ทางลงสงสัยจะเป็น รถที่เลี้ยวเข้าบางซื่อหรือเปล่า เราขับรถมาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีก็มาถึงตรงนี้นะครับ จากดอนเมืองนะ อืม เอาแล้วไง ลืมคิดช็อตนี้ไป จะไปทันหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูกันนะว่า เออแต่ก็มีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะ ในการที่เราจะจอดรถนะครับ ก็หวังว่าคงจะไปทันนะ ถ้าไม่ ติดหนัก ขนาดนั้นนะ นี่น่าจะรถเลี้ยวเข้าบางซื่อกัน ปกติตรงนี้มันก็มีอาการติดอยู่นิดหน่อยนะ ยิ่งไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ แต่ละคันก็ทะเบียนกรุงเทพทั้งหมด <laughs> รถกรุงเทพนี่นะ ได้เลี้ยวแล้ว ผ่านประมาณห้านาทีนะครับ ก็ไม่นานเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องหาทางลงนะที่ลงอุโมงค์ ลองถามดูว่าเขาจะให้เราลงหรือเปล่านะครับ คราวที่แล้วมาไม่ให้ลงนะ แต่มีเมสเสจมาขนาดนี้น่าจะปลดล็อกแล้วแหละ ว่าให้ลงข้างใต้ดินได้นะครับ มันไงที่จอดใต้ดินมันคือทางด้านขวานี่ เดี๋ยวเราลองเลี้ยวลงไปดูว่าเขาจะให้เราเข้าหรือเปล่า <coughs> อ้าว เฉพาะเจ้าหน้าที่อีกแล้วอ่ะ อ้าว ลงไม่ได้อ่ะ ปิดน่ะ เฉพาะเจ้าหน้าที่แล้วเมสเสจคืออะไรอ่ะ ตรงนั้นมันก็เป็นทางลงอ่ะ มันไม่ใช่ ทางที่จอดฉีดวัคซีน ตรงนี้จอดได้ไหมอ่ะ อย่าเลย ไปหาตรงที่จอดดีกว่า ตรงนี้มันน่าจะเป็นที่จอดส่งเฉยๆอ่ะ ไม่ใช่หรอก เห็นไหม ออกแล้ว เดี๋ยวไปเข้าที่จอดตรงนู้น เออ แล้วเมสเสจนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ โอ้โห คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราอาจจะต้องไปแออัดกันนิดนึงนะครับ เข้าไปฉีด โอ้โห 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 หาฝั่งนู้นดีกว่าเนี่ย โอ้โห นี่คืออะไร โอ้โห นี่หรือบางกอก ที่จอดตรงนี้ก็มาให้เข้าอีก อืม น่ะมันมีที่จอดของแท็กซี่ตรงนั้นว่างเยอะแยะเลย น่าจะทำเป็นที่จอดนะ แต่ก็ไม่ให้จอด ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปจอดข้างหลัง ข้างหลังแล้วก็เดินกันไกลเลยแหละ หรือไม่อาจจะวนไปจอดฝั่งนู้นเหรอ แล้วก็วิ่งข้ามมาเหรอ เออ อย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวคงต้องหาที่จอดแหละ ลำบากนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรชิวๆนี่ครับอันนี้คือทางลงใต้ดินนะครับจะอยู่ด้านหลังเลยนะ ต้องลงไปทางนู้นน่ะรถติด นี่มีมอเตอร์ไซค์พาไปจอดด้วยโอ้ ที่เขาบอกมิจฉาชีพให้ระวังอะเนาะก็น่าจะเป็นพวกนี้แหละ เดี๋ยวเราจะจอดแถวๆเนี้ย มันมีที่จอดอยู่เนี่ยจอดอย่างที่เขาจอดกัน จอดตัดแดดไป โอเคนะหาที่จอดก่อนนะครับ ด้านหลังอันนี้คือด้านหลัง เผื่อใครยังไม่เคยมานะที่บางซื่อนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะจอดแปะๆกันอย่างเงี้ย ยาวกันไปแล้วก็จะมีรถบัสมารับส่งไปข้างหน้านะ ขึ้นรถบัสไปฉีดข้างหน้าก็ได้ วันนี้เรามากันแบบประชาปุถุชนทั่วไปไม่ใช่นักดนตรีนะ ไม่มีสิทธิพิเศษใดๆนะ วันนี้ดนตรีก็น่าจะงดไว้ก่อนนะเพื่อความปลอดภัยหรือยังไงก็ไม่รู้ โอเค หาที่จอดก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ได้ที่จอดแล้วนะครับตอนนี้ก็จอดอยู่ข้างๆเลย ด้านข้างตรงนี้เลือกล็อกที่มันเล็ก พอดีกับรถ Fomm เลยนะ ให้คนอื่นเขาจอดล็อกใหญ่ๆไป เราจอดล็อกเล็กๆก็พอมีรถเข้ามาเยอะแยะเลย เดี๋ยวน่าจะต้องเดินไปทางนั้นน่ะเพื่อจะไปเข้าข้างใน โอเคเดี๋ยวผมเดินเข้าไปข้างในก่อนนะครับตอนนี้ก็เวลา เหลืออีกประมาณสิบห้านาทีนะ ที่จะถึงคิวเดี๋ยวรีบเดินไปดีกว่า น่าจะไปทางนี้นั่นแหละ น่าจะต้องเดินไกลเลยครับ ทางเดินของเรายาวมากแล้วก็มีคน เดินมาหลายคนเลย น่าจะต้องไปเข้าประตูสองสามตรงฝั่งนู้นเลยแหละ ตอนนี้เวลานี้ก็น่าจะต้องวิ่งแล้วแหละ วิ่งดีกว่า เขาจะต้องไปรออยู่ตรงนู้นอีกค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะ เฮ้ยไอ้พื้นนี่มันไม่ พื้นนี่มันไม่สนิทเว้ยพอเหยียบปุ๊บแล้วน้ำมันกระเฉาะออกมา ไม่ work เลย เฮ้ยเดินอย่างไกลแต่เราพกน้ำมาแล้วตอนนี้ มีน้ำเดินทางรถเยอะมาก ยังดีที่ได้ที่จอด เราต้องกันอีกยาวไกล นู่นเลยแหละต้องไปเข้าประตู สองสามสี่นะฮะ ทางเข้าที่จอดไม่ต้องห่วงเลย กว่าจะได้จอดน่าจะเป็นชั่วโมงนะฮะ ถ้าใครมาก็ มาส่งดีกว่า เห็นไหมเดินลำบากมากเลย ต้องเลาะถนนนี่เนี่ย รถชนนะ วิ่ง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  โอ้โห แล้วพอเราได้ฉีดวัคซีนแล้ว ต้องสังเกตอาการครึ่งชั่วโมงนะ แล้วพอสังเกตอาการเสร็จปุ๊บ เดินกลับมาที่รถผมว่าก็มีอาการแล้วแหละ <laughs> เพราะมันค่อนข้างจะไกลมาก ไม่สะดวกเลยนะ ทางที่ลงได้ก็ไม่ให้ลง ไม่เป็นไร โอเคในข้อความบอกให้ไปประตูสองสามสี่นะครับ แต่ตอนนี้พอไปถึงประตูสามแล้วเขาบอกให้ เข้าประตูหนึ่งคนน้อยโอเคไปดิ โอเคครับ ตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้เวลาไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ หนึ่งชั่วโมงนี่รวมการรอคิวแล้วก็การเดินเดินหน้าเข้ามาด้วย ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้ช้าจนเกินไป เพราะว่าคนมาฉีดค่อนข้างจะเยอะมากเลย ระหว่างนี้ก็จะมีเนี่ยด้วย มี จุดสังเกตอาการก็จะมีของแจกเลยนะ มีทางอิชิตันก็มาแจกน้ำ แล้วก็มีทางดีโดก็มาแจกน้ำส้มด้วยเลยครับ ด้านนี้ก็จะมีเสื้อวัคซีนขายเลยนะ ตัวสามร้อยห้าสิบอ่ะ เป็นสัญลักษณ์พิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งอะของ Shopee ก็ไม่รู้ เออ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเขาสมทบทุนเข้ามูลนิธิ เพื่อสนับสนุนสถาบันโรคผิวหนังด้วยนะครับ ก็น่าสนใจนะ เป็นเสื้อที่เหมือนแสดงสัญลักษณ์ว่า ฉีดวัคซีนแล้วอะไรเงี้ยป่ะ น่าสนใจนะครับ ได้ทำบุญด้วย โอเคเดินออกมาแล้วนะครับ จริงๆแล้วจะ เดินไปขึ้นรถบัสทางนี้ก็ได้นะ แต่เลือกที่จะเดินออกกำลังกายดีกว่า เดี๋ยวจะเดินไปทางนี้ มันก็น่าจะไกลพอสมควรเหมือนกันแหละ แต่ก็น่าจะโอเคนะ เดี๋ยวเดินลองเดินไปดู ตอนนี้อยู่ประมาณประตูที่ น่าจะประตูที่สามนะ ทางนั้นก็จะไป สามหรือสองก็ไม่รู้ น่าจะประมาณประตูที่สอง ฝั่งนู้นก็ประตูที่หนึ่ง ฝั่งนู้นก็ประตูที่หนึ่ง ก็น่าจะโอเค เอ้ย น่ารักจังเลย ใส่ชุด แบบนี้ด้วยคลุมหัวด้วย โอเค เดินมาเรื่อยๆ สบายๆ โชคดีนะครับ ที่ไม่มีอาการแพ้อะไร ไม่รู้ตัวร้อนหรือเปล่า เดี๋ยวหาเครื่องวัดอุณหภูมิหน่อย <laughs> หลายคนก็มีไข้เหมือนกันนะ หลังจากฉีด ฉีดเข็มที่สองเนี่ย มันจะค่อนข้างมีเอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะ ผมก็พยายามกินน้ำเยอะๆนะ เมื่อกี้ก็ รับน้ำแจกมาก็กินหมดขวดเลย นู่น ผู้อะไรวะเนี่ย อ๋อ ผู้โดยสาร เออ เราอาจจะเดินจากทางนี้ แล้วก็ไปทะลุออกข้างหน้าก็น่าจะได้นะ ประตูหนึ่ง เดี๋ยวลองเดินไปดู ลองวัดอุณหภูมิสิ เออ ยังสามหกอยู่ ยังปลอดภัยอยู่ โอเค เดี๋ยวเราเดินทะลุไปออกทางนู้นดีกว่า เพราะว่า เราจอดรถไว้ตรงนู้นไง มันอยู่ทางด้านหน้า เราน่าจะเดินออกทางนู้นได้ ถ้าจะไปทะลุ ที่จอดที่เราจอด Fomm one ทิ้งเอาไว้นะ โอเค ขอเดินไปเรื่อยๆ ชิวๆตรงนี้ โล่งเลยนะ ไม่มีผู้คนเลยนะ เดินแบบโล่งๆ แสงกระพริบจ้ะ แสง แสงกระพริบอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะ frame rate ของ กล้องนะ เดี๋ยวผมจะตั้งให้มันไม่กระพริบก่อน ดีขึ้นไหม หายเต้นไหม ไฟน่าจะหายเต้นแล้วนะ อันนี้ตั้ง speed shutter ของ GoPro เป็นหนึ่งต่อหกสิบ คือล็อกไว้เลย เพื่อนเคยบอกว่าถ้าเกิดว่า frame rate มันไม่ตรงกับหกสิบเนี่ย เป็นเท่าอื่นเนี่ย มันจะทำให้แสงไฟมันกระพริบกระพริบกระพริบ เพราะว่าแสงไฟฟ้ามันเป็นกระแสสลับ มันจะเท่ากันพอดีทำให้เป็นแสงกระพริบกระพริบ ถ้าเราตั้งชัตเตอร์หนึ่งต่อหกสิบปุ๊บ มันก็จะไม่กระพริบนะฮะ หายเลย ก็ยังมีนิดนึงนะ ตรงนี้คือสุขาเคลื่อนที่นะฮะ ของกทมมาตั้งให้ตรงนี้ ถ้าใครที่มาฉีดวัคซีนนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปข้างในเขาจะให้มาเข้าห้องน้ำที่นี่นะ แต่ถ้าได้คิวเข้าไปข้างในแล้วถึงจะไปฉีดข้างใน เอ้ย ถึงจะไปฉีดข้างใน ไปฉีดอะไร โอเคครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินมาไกลพอสมควรเลยเดินมาจากนู่นนะ ก็ไกลกับ แต่ก็ถือว่าใกล้นะ เพราะว่า ได้ที่จอดรถที่มันอยู่ข้างสถานีเลยฝั่งนู้น ก็ถือว่าสบายๆถือว่าโชคก็ดีนะครับ ถ้าจอดข้างหลังเนี่ย เราจะต้องเดินอ้อมมา จอดข้างหลังต้องเดินอ้อม หรือว่านั่งรถบัสมาเพื่อประตูเพื่อมาที่ประตูข้างหน้านะ แต่เราได้จอดข้างๆก็คือเราสามารถเดินมาได้เลย แล้วก็เวลาก็ดีมาก ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็ได้ฉีดวัคซีนนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอาการแพ้อะไรนะ สบายๆเลย โอเค ฝากช่อง Fomm one Family ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็จะได้พบกันเรื่อยๆนะครับ คอนเทนต์หลากหลายในช่องของเรานะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์เพื่อ โอ้ ตรงนี้มันแฉะ เดินตรงที่มันแห้งๆดีกว่า ตรงนั้นมีบันไดเล็กๆ ให้ขึ้นด้วย เออ เราก็จะมีคอนเทนต์ มากมายมาให้ชมกันนะ เรื่อยๆเลยแหละ ทั้งการขับรถ Fomm one หรือใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถ Fomm one ลองถามมาได้นะ เดี๋ยวผมจะ ตอบเป็นคลิปวิดีโอให้นะครับ หรือว่าจะ ใส่ในชุมชนให้นะ นี่ทางขึ้น โอ้โห อืม ลื่นเหมือนกันนะ นี่ครับ เราก็เดินมาทางนี้ จริงๆแล้วออกประตูนี้ได้นะ แต่ว่ามันล็อกอะ เนี่ยมีหลายคนที่เดินมาทางนี้ แล้วก็จะพยายามจะออกแต่ก็ออกไม่ได้นะครับ รถเราก็จอดอยู่ตรงเนี้ย ใกล้ๆ ใกล้เลยล่ะ สบายมากในช่องล็อกที่มันพอดีกับของเรานะครับ โอเค ต้องลากันไปจริงๆแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ กับผมชัยแซกนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ พบกับคลิปใหม่ได้ทุกๆวันอังคาร พฤหัส เสาร์ ที่นี่ที่เดียวที่ช่อง Fomm one Family.